อันนี้ก็เป็นจูเนียร์ครับ
เป็น 3D
แอบถ่ายนะคะ ตอนนี้เป็นรักสามเศร้านะคะ รักแห่งสยามนิดนึงค่ะ อันนี้เอนดี้มาแทรกอะไรระหว่างคู่จิ้นเขา
อันนี้อยากได้ เอ็นดี้ขออยู่
เอนดี้ไหนจับอะไรนะจับกล้ามอกเมื่อกี้ฮะจับยังไงนะ
เลิศ
อันนี้ก็จับนี้เลยครับ
เนี่ยอยากได้อย่างเงี้ย
อยากได้อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เมื่อคืนมีบอกว่ามีคนมาขอว่าชอบคู่นี้มากขอให้อัดทุกวันเมื่อกี้ก็เลยเอาคอมเมนต์ต่างๆเอาคอมเมนต์ต่างๆมาให้อ่านให้คู่นี้อ่านเรียบร้อยแล้วคู่ของน้องปาล์มกับช่างไบร์ท ค่ะก็ ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยสิถึงเพื่อนๆแฟนคลับตอนนี้เริ่มจะมี FC แล้วนะ เขาบอกว่าขอหอมแก้มอีกนิดนึง ไม่มีใครไม่มีใคร ไม่มีใครไม่ต้องอายค่ะไม่ต้อง
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ หอมแก้มนิดนึงก็ได้ไม่มีใคร
นิดนึงค่ะ
พี่แจ็คมันไม่ชัดหรือเปล่า
แจ็คผมชัดแล้ว
เอาใหม่
เขาน่ารักเขาอายอุ้ยท็อป
ไม่ใช่กันคือ
หมอรูปแล้วใครเอาหมอรูปหัวใจไปให้เขา
เขารักแมทริก
เป็นคู่รักของ I Love Matrix นะคะ ก็ฝากอะไรถึงเพื่อนๆนิดนึงสิเพราะว่าหนูเริ่มจะมีแฟนคลับแล้วนะต่อไปพี่
ช่วยกดบทด้วยนะครับ
ใช่เดี๋ยวรู้ไหมว่า5คู่นะไปออกรายการวูดดี้แล้วนะ คู่อ๋องปอมอะไรไปแล้ว
ต่อไป
ของหนูจะต้องเป็นคู่ต่อไป รู้ไหมเวลาวันไหนดังพี่จะต้องไปอัดคลิปให้หนูอีกเหมือนเซ็กซี่แพนเค้กเห็นไหมเอาเต้นมึงเต้นเต้นหมุนหมุน หมุนอีกหมุนอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปอัดแบบนั้นให้หนูนะคะ ขอหอมอีกนิดเดียวอีกให้แค่3 นาที ไม่โอ้ยรักกันรักกันขอบคุณค่ะ